รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ รายการอุ่นใจใกล้หมอมาพบกับท่านผู้ชมเช่นเคยที่ช่อง 9 MCOT HD วันจันทร์ถึงวันพุธเราพบกันบ่ายโมง 40 นาทีโดยประมาณนะครับ ซึ่งก็จะมีเนื้อหาสาระที่น่ารู้น่าสนใจได้ประโยชน์ วันนี้ก็มีเรื่องที่น่าสนใจแล้วก็เป็นเรื่องกิจกรรมดีๆ ที่โรงพยาบาลธนบุรีเป็นเจ้าภาพจัดนะครับ โครงการวิ่งลอยฟ้าเฉลิมพระเกียรติเพื่อศิริราชมูลนิธิใช้ชื่อโครงการว่าธนบุรีรันครั้งที่1ครับ ซึ่งก็จัดที่บริเวณสวนพระราม 8 เป็นทั้งเส้นปล่อยตัวแล้วก็เส้นชัยครับ ก็เลยนำภาพที่ในวันที่จัดงานเนี่ยนะครับ ตั้งแต่เริ่มแรกเลยด้วยความอลังการขบวนเชิญถ้วยรางวัลพระราชทานขึ้นสู่เวทีที่สวนพระราม 8 ครับ แล้วจากนั้นนะครับ คุณหมอวชิรบุญศาสตรรุจิ ผู้อำนวยการแพทย์โรงพยาบาลธนบุรีก็รับหน้าที่ในการกล่าวรายงาน ซึ่งก็ไปติดตามจากอุ่นใจใกล้หมอได้เลยตลอดทั้งงานครับ
ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมเกล้ากระหม่อม จัดโครงการสาธารณกุศลเพื่อเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ในวโรกาสที่จะทรงเจริญพระชนมายุครบ 68 พรรษา ในวันที่ 2 เมษายน พุทธศักราช 2566 โดยใช้ชื่อโครงการนี้ว่าธนบุรีรันครั้งที่ 1 โดยมีรางวัลถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี องค์ประธานกรรมการศิริราชมูลนิธิ มอบให้เป็นรางวัลเกียรติยศ แก่นักวิ่งผู้ชนะเลิศชายและหญิง ประเภทมินิมาราธอน ระยะทาง 10 กิโลเมตรที่ทำเวลาได้ดีที่สุด
นี่ก็เป็นบรรยากาศในช่วงที่กำลังนับถอยหลังเพื่อที่จะปล่อยตัวนักวิ่งจากจุดสตาร์ทที่ยิ่งใหญ่อลังการมากทีเดียว ท่านนายแพทย์บุญวนาสินกับนายแพทย์วชิรบุญ ศาสตรรุจิร่วมกันเป็นประธาน กดแตรเปิดตัว ขณะที่นักวิ่งวิ่งออกจากจุดสตาร์ทไปเมื่อวันที่ 8 มกราคม 2566 มาติดตามกันได้เลยครับ ท่านผู้ชมก็คงจะได้เห็นบรรยากาศที่ น่าสนุกสนานประทับใจในวันที่ 8 มกราคมที่ผ่านมานะครับ เพราะว่าจะมีทั้งนักวิ่งทีมชาตินักวิ่งที่แบบเขาฝึกซ้อมมุ่งมั่นมาจะมาชิงถ้วยรางวัลพระราชทานกันให้ได้เลยนะครับก็ ต้องขอแสดงความยินดีกับผู้ชนะแล้วสำหรับท่านที่อื่นๆก็ คราวต่อไปอย่าพลาดมาชิงรางวัลดีๆกันใหม่นะครับ ช่วงนี้อุ่นใจใกล้หมอจะขอพักสักครู่หนึ่งครับแล้วเดี๋ยวช่วงต่อไปก็มาจะตามให้ท่านติดตามบรรยากาศที่ เสริมๆจากการจัดกิจกรรมธนบุรีรันครั้งที่1ในเบรกต่อไปครับ เบรกนี้จะให้ท่านได้เห็นบรรยากาศของการมอบรางวัล แก่ผู้วิ่งเข้าเส้นชัยในประเภทต่างๆนะครับแล้วก็ งานนี้เราได้รับเกียรติจากผู้บริหารระดับสูงของบริษัทจำกัด มหาชนนะครับธนบุรีกรุ๊ปและ พลเรือตรีภานุพันธ์ทรัพย์ประเสริฐ ผู้บัญชาการฐานทัพเรือกรุงเทพซึ่งก็ได้กรุณาให้เกียรติมา มอบรางวัลด้วยมีหลายคนครับที่ได้ไปในงานนี้แล้วก็ได้ตอบเป็นเสียงเดียวกันเลยว่างานนี้เนี่ยโอ้โหสนุกสนานเพลิดเพลินแล้วก็ อยากจะให้จัดอีกนะครับ เดี๋ยวไปฟังดูครับติดตามจากผู้บริหารโรงพยาบาลธนบุรีนายแพทย์ศรีพงษ์เหลืองวรินทร์กุลนะครับผู้อำนวยการโรงพยาบาลธนบุรีก็จะมาพูดถึงโดยภาพรวมของงานนี้ครับ
ในผลสำเร็จของการจัดการวิ่งการกุศลครั้งนี้เนี่ยสิ่งที่เรา เป็นตัวชี้วัดว่าเราประสบความสำเร็จคือจำนวนนักวิ่งที่เข้ามาร่วมกว่า 3,000 คน นะครับในความสำเร็จอันที่สองที่เราพูดถึงคือความร่วมมือร่วมใจของชาวโรงพยาบาลธนบุรี ในการเตรียมพร้อมเพื่อป้องกันอุบัติเหตุ หรือภาวะฉุกเฉินไม่ว่าทางหัวใจหรือทางสมองที่เกิดขึ้น นะครับเราก็ผลจากการวิ่งเนี่ยวันนี้เนี่ยเราไม่พบว่ามีอุบัติเหตุเลย นะครับไม่มีเรื่องของภาวะฉุกเฉินทางหัวใจหรือทางสมองเลยไอ้ทั้งหมดเนี่ย ก็คือสิ่งที่เรามั่นใจว่าอันที่หนึ่งเราได้รับความร่วมมือจากพี่น้องนักวิ่งพี่น้องประชาชนที่สนใจมาร่วมในโครงการการวิ่งการกุศลครั้งนี้ ผลสำเร็จอีกด้านหนึ่งคือชาวโรงพยาบาลธนบุรีของเรานั้นเนี่ยได้ร่วมแรงร่วมใจกันทั้งไม่ว่าคุณหมอพยาบาลหรือพนักงานทั่วไปเนี่ยได้มาเตรียมความพร้อมเพื่อดูแลนักวิ่งที่เป็นแขกของเราให้มีความปลอดภัยทั้งหมดนี้เราถือว่าเป็นความสำเร็จในปีนี้เลยครับปีหน้าเจอกันใหม่นะครับ
พอทราบว่าโรงพยาบาลจะจัดงานนี้นะคะ ก็คือธนบุรีรันครั้งที่1เนอะในฐานะที่ก็เป็นบุคลากรทางการแพทย์เหมือนกันนะคะ แล้วก็เห็นจุดประสงค์ของงานนี้เพื่อที่จัดเพื่อแบบว่าให้ ประชาชนเนี่ยตระหนักถึงแบบการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพนะคะ แล้วก็รายได้ทั้งหมดเนี่ยบริจาคให้กับศิริราชพยาบาลนะคะ ก็ตัดสินใจไม่ยากเลยค่ะ ก็สมัครทันทีเลยค่ะ ก็เพราะว่าจริงๆอ่ะส่วนตัวเป็นคนที่ เวลาวิ่งแล้วได้รางวัลก็คือจะบริจาคให้ศิริราชมูลนิธิอยู่แล้วอะค่ะ ก็คือแบบไม่ต้องลังเลเลยก็คือเลยสมัครทันทีเลยอะค่ะ แล้วก็ถือเป็นเกียรติมากๆในชีวิตที่สามารถแบบ ได้ถ้วยค่ะ ก็ขอบพระคุณโรงพยาบาลธนบุรีนะคะ ที่จัดงานดีๆแบบนี้ขึ้นมานะคะ ก็หวังว่าปีถัดๆไปนะคะ จะจัดงานแบบนี้อีกนะคะ แล้วก็แน่นอนว่าต้องเข้าร่วมแน่นอนนะคะ ปีหน้ามาแน่นอน
โดยปกติเป็นคนชอบออกกำลังกายอยู่แล้วนะคะ เห็น ทางโรงพยาบาลธนบุรีมีเพจว่าวิ่งที่สะพานพระราม 8 เป็นจุดที่ชอบวิ่ง แล้วก็สิ่งสำคัญก็คือให้ศิริราชมูลนิธิ เห็นคำว่าศิริราชมูลนิธิปั๊บก็สมัครเลยนะคะ ก็ไม่เคยคิดว่าตัวเองสวก็ยังมาวิ่งมาคนเดียวด้วยค่ะ
ครั้งที่แล้วพ่อไปชวนวิ่งอะค่ะเป็นครั้งแรกแล้วก็สนุกดีก็เลยมาลงครั้งที่สองด้วยค่ะ ก็คิดว่ามีประโยชน์ดีอะค่ะเพราะว่านอกจากจะได้ออกกำลังกายแล้วเขาก็เอาเงินไปช่วยบริจาคอะไรอย่างเงี้ยด้วยค่ะก็เป็นประโยชน์มากๆเลยค่ะ
ในนามของคณะกรรมการในนามของคณะผู้บริหาร โรงพยาบาลธนบุรีก็ ขอแสดงความขอบคุณทุกท่านอย่างจริงใจมาณโอกาสนี้ครับ แม้ว่างานวิ่งจะผ่านพ้นไปแล้วนะครับแต่ว่าในเรื่องของการร่วมสมทบทุน ให้กับศิริราชมูลนิธิเพื่อนำไปดูแลผู้ป่วยด้อยโอกาสก็ยังดำเนินต่อไปจนถึงวันที่ 31 มกราคม 2566 ท่านผู้ชมที่มีจิตเป็นกุศลนะครับยังสามารถร่วมสมทบทุนได้โดยใช้รายละเอียดตามหมายเลขบัญชีธนาคารกรุงศรีอยุธยาที่ปรากฏอยู่นี้ขอขอบคุณล่วงหน้าและวันนี้ก็ขอลาไปก่อนเวลาหมดแล้วพบกันใหม่ที่ช่อง 9 MCOT HD วันจันทร์ถึงวันพุธ บ่ายโมง 40 นาทีสวัสดีครับ